เมื่อเรานึกภาพย้อนกลับไปในวันเก่าๆ ตอนที่เรายังเป็นเด็ก มันจะดีแค่ไหน ถ้าเรามีเทคโนโลยีที่ทำให้เราเดินทางไปดาวดวงไหนก็ได้ แค่ชั่วพริบตา แล้วสามารถมองกลับมาที่โลกใบนี้ได้ เราคงจะเห็นตัวเองตอน3 ขวบกำลังนั่งหัวเราะอยู่บนชิงช้าที่กำลังแกว่งไกว หรือกำลังปั่นจักรยาน3 ล้ออยู่บนถนนหน้าบ้าน เล่นกันสนุกสนานกับเพื่อนในวัยเดียวกัน ถ้าเรามีโอกาสได้เดินทางย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้น เราอยากพูดคุยหรือทำอะไรกับตัวเองตอนที่ยังเป็นเด็กน้อยในตอนนั้นอยู่บ้าง หลายคนมองว่าสถานการณ์ที่กล่าวไปเป็นแค่คำถามเชิงจิตวิทยาที่ถูกสร้างขึ้นให้เราได้ใช้เวลาสำรวจตัวเองเพื่อปรับปรุงแก้ไขและทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพราะในโลกแห่งความจริงเราทุกคนต่างรู้กันดีว่าด้วยวิทยาการทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเท่าที่เรามีในปัจจุบัน ยังไม่มีใครสามารถเดินทางย้อนเวลากลับไปในอดีตได้การเดินทางกลับไปพูดคุยกับตัวเองในวัยเด็กจึงยังเป็นแค่เพียงฉากเพ้อฝันในจินตนาการเท่านั้น ล่าสุดวงการวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบข้อมูลอันน่าตื่นเต้นเกี่ยวกับอนุภาคนิวทริโน พวกเขากำลังเร่งมือทำการวิจัยสมมุติฐานบางอย่างเกี่ยวกับความเร็วของพวกมัน ซึ่งผลลัพธ์อาจทำให้ภาพในฝันอย่างการเดินทางย้อนเวลา กลายเป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ ในปี 1987 การทดลองคามิโอกันเดะ 2 ในประเทศญี่ปุ่น ได้ทำการตรวจจับอนุภาคนิวทริโนบนผิวโลกที่มาจากการระเบิดของซูเปอร์โนวา SN 1987A เพื่อทำการศึกษาเรื่องการสั่นของนิวทริโน ซึ่งในรายงานการทดลองดังกล่าวมีข้อมูลที่ถูกบันทึกเอาไว้ว่าแสงและนิวทริโนจากการเกิดซูเปอร์โนวาเดินทางมาถึงผิวโลกพร้อมๆกัน นั่นหมายความว่านิวทริโนนั้นเป็นอนุภาคที่เดินทางด้วยความเร็วใกล้เคียงกับความเร็วแสง ซึ่งข้อมูลดังกล่าวสร้างความประหลาดใจให้วงการวิทยาศาสตร์เป็นอย่างยิ่ง แต่แล้วในปี 2011 กลับมีการรายงานเกี่ยวกับความเร็วของนิวทริโนที่สั่นสะเทือนวงการวิทยาศาสตร์มากขึ้นไปกว่าเดิม เมื่อโครงการการทดลองในประเทศอิตาลีที่ชื่อว่าโอเปร่าหรือ Oscillation Project with Emulsion Tracking Apparatus ทำการศึกษาลำแสงนิวทริโนที่ยิงมาจากเซิร์น ศูนย์ปฏิบัติการทางฟิสิกส์ที่ตั้งอยู่ในเมืองเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จากข้อมูลที่ถูกบันทึกได้ นักวิจัยพบว่านิวทริโนใช้ระยะเวลาในการเดินทางเพียง 60 นาโนวินาที เท่ากับว่ามันเดินทางด้วยความเร็ว 12,000 ล้านเมตรต่อวินาที ซึ่งเป็นอัตราความเร็วที่มากกว่าการเดินทางของแสงถึง 40.6 เท่า อัตราความเร็วในการเดินทางของนิวทริโนที่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ สร้างความแตกตื่นให้แก่นักฟิสิกส์จนต้องมีการทดลองซ้ำกว่า 15,000 ครั้ง เพื่อยืนยันตัวเลขอันน่าตกใจนี้ แต่ผลจากการทดลองทั้งหมดก็มีความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 10 นาโนวินาที ซึ่งความคลาดเคลื่อนดังกล่าว ไม่ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปจากเดิมแม้แต่น้อย มันยังเป็นการยืนยันว่าอนุภาคนิวทริโนเดินทางได้เร็วกว่าแสง แม้จะมีผลการทดลองออกมาเป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจน แต่ปัจจุบันอัตราความเร็วในการเดินทางของอนุภาคนิวทริโนที่ถูกวัดได้ในตอนนั้น ก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับอย่างเป็นทางการ เนื่องจากในปัจจุบันนักฟิสิกส์เอง ก็ยังไม่สามารถไขปริศนาของอนุภาคนิวทริโนจนทะลุปรุโปร่งได้ อีกทั้งถ้าข้อมูลชุดนี้เป็นเรื่องจริงขึ้นมา มันจะส่งผลกระทบมหาศาลต่อองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะทฤษฎีทางฟิสิกส์ทั้งหลายที่อาจต้องถูกปฏิวัติครั้งใหญ่ สมการ E เท่ากับ mc กำลังสองในทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ถือเป็นสมการพื้นฐานขององค์ความรู้ทางฟิสิกส์ สมการนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้หาความสัมพันธ์ระหว่างมวลกับพลังงานของวัตถุ และอนุภาคต่างๆระหว่างที่มีการเคลื่อนที่ โดยค่า E คือค่าพลังงานที่ได้จากวัตถุชนิดหนึ่ง และค่า m คือมวลของวัตถุชนิดนั้น ส่วนค่า c ในสมการคือค่าความเร็วแสงในสุญญากาศ ที่ถูกกำหนดเป็นอัตราตายตัว ด้วยค่าประมาณ 300 ล้านเมตรต่อวินาที ซึ่งมีการระบุไว้ว่าสมการนี้เป็นจริงเสมอ ย้อนกลับไปในปี 1905 อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เป็นผู้สร้างสมการและกำหนดตัวแปรเหล่านี้ขึ้นมา ชุดข้อมูลที่เขาใช้อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่า ไม่มีวัตถุชนิดใดเดินทางได้เร็วกว่าแสงอีกแล้ว แต่ถ้ามีการพิสูจน์จนได้ข้อสรุปว่า อนุภาคนิวทริโนสามารถเดินทางได้เร็วกว่าแสงจริง มันก็เท่ากับว่าค่า c ที่ถูกกำหนดไว้ในสมการทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ไม่ใช่ค่าที่เสถียรตามที่บัญญัติไว้ สมการอาจต้องถูกแก้ไข และองค์ความรู้ทุกอย่างที่นักฟิสิกส์เคยเข้าใจและสืบต่อกันมา โดยใช้สมการนี้ก็มีแนวโน้มที่จะต้องถูกเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้น ในทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ได้กล่าวถึง time dilation หรือการขยายขนาดของเวลา ว่ามันมีความสัมพันธ์กับอัตราความเร็วในการเคลื่อนที่ของวัตถุ เนื้อหาที่เป็นใจความสำคัญตอนหนึ่งในทฤษฎีคือ ยิ่งวัตถุหรืออนุภาคใดก็ตาม มีความเร็วในการเคลื่อนที่เข้าใกล้กับความเร็วแสงมากเท่าไหร่ เวลารอบตัววัตถุนั้นก็จะเริ่มเดินช้าลงมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อใดก็ตามที่การเคลื่อนที่ของวัตถุชนิดนั้นมีความเร็วเทียบเท่ากับความเร็วแสง เวลารอบตัววัตถุนั้นก็จะเหมือนถูกหยุดนิ่ง จากเนื้อหาของทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษนี้เอง ที่ทำให้นักฟิสิกส์เชื่อว่าวัตถุหรืออนุภาคชนิดใดก็ตามที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากกว่าความเร็วแสงได้ วัตถุหรืออนุภาคชนิดนั้นก็จะสามารถเดินทางอยู่เหนือขอบเขตของเวลา ข้อมูลที่ระบุว่าอนุภาคลึกลับอย่างนิวทริโนนั้น อาจเดินทางได้ด้วยความเร็วมากกว่าแสง เป็นประเด็นที่ร้อนแรงและน่าตื่นเต้นอย่างมากในวงการฟิสิกส์ เพราะมันหมายความว่าวงการวิทยาศาสตร์ อาจกำลังค้นพบอนุภาคชนิดแรกที่มีคุณสมบัติเป็นเหมือนดั่งนักท่องเวลา ที่สามารถเดินทางเหนือข้อจำกัดของมิติเวลาตามทฤษฎีได้ ถ้านิวทริโนมีความสามารถในการเดินทางเหนือกฎเกณฑ์ของมิติเวลาจริง ตามสมมุติฐานที่กล่าวไปแล้ว นอกจากมันจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ มันยังส่งผลกระทบต่อหลักการ causality หรือ cause and effect หรือหลักแห่งเหตุและผล ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานทั่วไปที่ถูกพูดถึงในวิทยาการหลากหลายแขนง โดยหลักการนี้ระบุไว้ว่า ตามกลไกของมิติเวลา ปรากฏการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเอกภพแห่งนี้ เหตุต้องเกิดขึ้นก่อนผลเสมอ แต่ถ้าการเคลื่อนที่ของนิวทริโนมีความเร็วมากกว่าแสง จนทำให้มันเป็นอนุภาคที่สามารถเคลื่อนที่ได้ นอกเหนือขอบเขตของเวลา การเดินทางของมันอาจก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่ขัดต่อหลักเหตุและผลได้เช่นกัน อย่างเช่น อนุภาคนิวทริโนอาจจะมาปรากฏที่จุดหมายปลายทาง ก่อนที่มันจะเริ่มออกตัวเดินทางเสียด้วยซ้ำความเป็นไปได้ในเรื่องนี้ นอกจากจะสร้างการตื่นตัวในวงกว้าง เกี่ยวกับประเด็นของการเดินทางข้ามเวลา มันยังเป็นการจุดประกายความคิดอันน่าตื่นเต้น ต่อเหล่านักฟิสิกส์จำนวนมาก พวกเขาเห็นว่าถ้านิวทริโนมีคุณสมบัติเช่นนี้จริง มันก็อาจมีหนทางให้นักฟิสิกส์สามารถส่งสารบางอย่าง ผ่านการเดินทางของนิวทริโนไปยังอดีตหรืออนาคต เพื่อคอยแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างยุคสมัยได้แม้ยังไม่ได้มีการยอมรับอย่างเป็นทางการ แต่ข้อมูลที่น่าตื่นเต้นทั้งหลาย ก็กระตุ้นให้นักวิทยาศาสตร์และนักฟิสิกส์ทั่วโลก เดินหน้าวิจัยและสร้างสมมุติฐานต่างๆ ขึ้นมารองรับกับคุณสมบัติอันน่าตื่นเต้นนี้ รวมทั้งการนำชุดข้อมูลเท่าที่มี มาพิจารณาร่วมกับ string theory หรือทฤษฎีสตริง ใจความหลักๆของทฤษฎีสตริงกล่าวไว้ว่า แม้มนุษย์เราจะรับรู้ได้เพียง 4 มิติ คือความกว้าง ความยาว และความลึก เท่าที่ดวงตาของคนเรามองเห็น รวมกับอีกหนึ่งมิติคือเวลาที่เราทุกคนต่างรู้ถึงการดำรงอยู่ของมัน แต่แท้จริงแล้ว ในเอกภพกลับมีจำนวนมิติมากถึง 10 มิติ หรือในบางทฤษฎีเสนอว่าอาจมีถึง 26 มิติเลยทีเดียว เนื่องจากเอกภพที่เราอยู่เป็นแค่เอกภพย่อย ที่แยกตัวออกมาจากความไม่เสถียรของเอกภพใหญ่ จากเหตุการณ์บิ๊กแบงเพียงเท่านั้น นักฟิสิกส์กลุ่มหนึ่งจึงตั้งสมมุติฐานบางอย่างขึ้นมาจากทฤษฎีสตริง ตามข้อมูลที่บันทึกเอาไว้ก่อนหน้าว่านิวทริโนเดินทางถึงจุดหมายได้ก่อนแสง นั่นอาจจะไม่ได้มาจากสาเหตุที่มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากกว่าแสงเพียงอย่างเดียว อีกประเด็นหนึ่งที่น่าจะเป็นไปได้ คือนิวทริโนอาจไม่ได้เคลื่อนที่ไปในทิศทางปกติ ตามที่นักฟิสิกส์นำมาสร้างแบบจำลองเพื่อหาค่าความเร็ว อนุภาคลึกลับอย่างนิวทริโนอาจสามารถข้ามไปยังอีกมิติที่อยู่นอกเหนือการรับรู้ของเรา เพื่อใช้เป็นทางลัดในการเดินทางไปถึงจุดหมายของมัน สมมุติฐานเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเดินทางข้ามมิตินี้เอง ทำให้อนุภาคนิวทริโนสร้างความฮือฮาให้เกิดขึ้นในวงการฟิสิกส์อีกครั้ง เพราะการแกะรอยนิวทริโนอาจจะนำพานักฟิสิกส์ทั้งหลาย ไปพบองค์ความรู้ใหม่เกี่ยวกับมิติพิเศษในเอกภพหลัก หรือแม้แต่ได้ทำความรู้จักสสารมืดและพลังงานมืดในเอกภพทั้งหลาย ที่องค์ความรู้ในปัจจุบันยังไม่เคยเอื้อมถึงมาก่อน การศึกษาเกี่ยวกับนิวทริโนอาจพาพวกเราไปค้นพบสิ่งใหม่ในเอกภพอันห่างไกล ในขณะเดียวกัน อนุภาคนิวทริโนนั้น ก็อาจเป็นส่วนสำคัญในการคลี่คลายปริศนา ของเหตุการณ์ประหลาดในชีวิตประจำวันของเรา อาการที่หลายคนอาจเคยมีประสบการณ์กันมาบ้าง อย่างเช่นเดจาวู ซึ่งนักวิทยาศาสตร์จำนวนไม่น้อย เชื่อว่ามันคือผลข้างเคียงจาก Parallel Universe หรือเอกภพคู่ขนาน เดจาวู คืออาการที่เกิดขึ้นชั่วขณะ เมื่อเราเจอเหตุการณ์หนึ่ง แล้วรู้สึกคุ้นเคยกับเหตุการณ์นั้นมาก เหมือนกับว่ามันเคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้ว แม้นักวิชาการส่วนใหญ่จะเชื่อว่าอาการเดจาวู เกิดจากการทำงานที่ผิดพลาดของกลไกบางส่วนในสมอง แต่ก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนตั้งข้อสันนิษฐานว่า มันอาจเกิดขึ้นในช่วงเวลาขณะหนึ่ง ที่เอกภพคู่ขนาน เคลื่อนที่เข้ามาซ้อนทับกับเอกภพที่เราอยู่ เมื่อเหตุการณ์เดียวกันที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันของทั้งสองเอกภพ เกิดสอดคล้องกันอย่างลงตัว มันก็จะเกิดเป็นภาพซ้อนขึ้นมาในการรับรู้ของเรา ถ้านิวทริโนเป็นอนุภาคที่สามารถเดินทางข้ามไปยังมิติอื่นได้จริง มันก็อาจเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ระหว่างการเกิดอาการเดจาวูของคนเรา ตามข้อสันนิษฐานในทฤษฎีเอกภพคู่ขนาน โดยนิวทริโนอาจกำลังทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง ที่คอยเชื่อมเหตุการณ์เดียวกันของเอกภพทั้งสอง ให้เราได้รับรู้ นอกจากการรับบทเป็นตัวกลางระหว่างเอกภพคู่ขนาน นิวทริโนก็อาจกำลังทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสาร โดยการนำภาพในอนาคตมาฉายให้ตัวตนของเราในเวลาปัจจุบัน ได้รับรู้เพียงเสี้ยววินาที ซึ่งมันอาจเป็นคำอธิบายต่อเรื่องราวที่วิทยาศาสตร์ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ เช่นการเกิดลางสังหรณ์ที่หลายๆคนอาจเคยได้สัมผัสกับอาการแบบนี้มาแล้วเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเวลาหรือนักเดินทางข้ามมิติ คุณสมบัติทั้งสองนี้ ต่างก็สร้างความตื่นเต้นให้แก่วงการวิทยาศาสตร์ไม่แพ้กัน โดยเฉพาะเหล่านักฟิสิกส์ที่ไม่สามารถละความสนใจ ออกจากการตามล่าหาความจริง เกี่ยวกับความเร็วในการเคลื่อนที่ของนิวทริโนได้เลย ทุกวันนี้เหล่านักฟิสิกส์ก็ยังไม่หยุดเดินหน้าหาข้อสรุปที่แท้จริง เกี่ยวกับความเร็วในการเคลื่อนที่ของอนุภาคนิวทริโน ซึ่งไม่แน่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ การเดินทางท่องเวลา หรือการเดินทางข้ามมิติที่เราเคยเห็นกันในภาพยนตร์ อาจไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวในจินตนาการอีกต่อไป การถอดรหัสอนุภาคนิวทริโนอาจสร้างจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ในวงการวิทยาศาสตร์ขึ้นมาอีกครั้ง แล้วเมื่อวันนั้นมาถึง วันที่พวกเราสามารถเดินทางข้ามเวลาได้จริง คุณเตรียมเรื่องที่จะพูดคุยกับตัวตนในวัยเด็กของคุณเองไว้บ้างแล้วหรือยัง